วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดู การดัดโช้ค-แผงคอของรถ click150i นะครับ เดี๋ยวเรามาดู วิธีและขั้นตอนการทำกันนะครับ ว่า ต้องทำแบบไหน ขั้นตอนแรกก็ ผมจะพามาดัดหยาบก่อนครับ คือดัดให้ดูไม่รู้ด้วยสายตาว่ามัน ไปทางไหนอะตอนนี้มันยังดูรู้อยู่เห็นไหมเนี่ยมันมองมันจะรู้เลยว่ามันยังคดอยู่เดี๋ยวเราจะดัดให้มันดูด้วยสายตาไม่รู้ก่อน เดี๋ยว เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะใช้เครื่องมือวัด คือวัดเฉพาะแนวแกนโช้ค-แผงคออย่างเดียวนะครับอย่างอื่นผมไม่ได้วัดสำหรับขั้นตอนดัดหยาบ ถ้าผ่านขั้นตอนดัดหยาบแล้วเราค่อยมาเช็คอีกที นี้จะดัดให้มันดูให้ด้วยสายตาไม่รู้ก่อนนะครับว่าไปทางไหน เนี่ยครับ เนี่ยครับวัดแนวแกนโช้ค-แผงคอนะครับเนี่ยครับ อย่างเดียวเลยสำหรับดัดหยาบนะครับ โอเคครับผมผ่านขั้นตอนดัดหยาบมาแล้วครับเดี๋ยวเรามาเช็คกัน เร่งน็อตนิดนึงครับ บางทีน็อตมันยืดได้ครับ ดัด แล้วบางทีน็อตมันยืดตัวทำให้ มันล็อกแกนโช้คไม่อยู่ ก็ลองเช็คดูครับ เพื่อว่าเราจะได้รู้ว่าเราจะดัดไปทางไหนกันต่อ ฉากของโช้คได้ไหมฉากของแผงคอได้ไหม ระนาบเป็นยังไง เราเช็คแล้วเรารู้แล้วว่าฉากมันไม่ได้มันหุบเข้ามากไปเดี๋ยวเรามาดัด ฉากของโช้ค กันนิดนึงครับ ดัดออกนะครับมันหุบเข้า เราจะดัด4ส่วนนะครับคือแนวแกนโช้ค-แผงคอ ระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอนะครับ แนวแกนโช้ค-แผงคอระนาบฉากของโช้ค3อย่างเนี้ย เราดัดไปพร้อมๆกันเลยไล่ๆไป ฉากของแผงคอเดี๋ยวดัดทีหลังนะครับ แนวแกนโช้ค-แผงคอระนาบฉากของโช้คอันนี้ดัดฉากของโช้คอยู่นะครับ มันไม่ได้ฉากครับมันหุบเข้ามากไป ทั้งสองฝั่งเลยครับ มันหุบเข้าทั้งสองฝั่งเลย ก็ดัดไปครับ วัดไปเช็คไปครับ ได้ไหม รีเช็คด้วยเวอร์เนียครับดัดไปวัดไปเช็คไปครับ มันยังไม่ได้เราก็ดัดเพิ่มครับ ถ้ามันเกินเราก็ดัดกลับครับยังไม่ได้ทั้งสองฝั่งเลยครับ ก็ ค่อยๆไล่ไปครับ ดัดแล้วก็เช็คดูครับ ไม่ได้อีกก็ดัดเพิ่มอีกครับ ไม่แน่ใจก็เช็คซ้ำครับ ยังไม่ได้ก็ดัดเพิ่มอีก ค่อยๆดัดไปครับค่อยๆไล่ไปครับ อันนี้เหลือฝั่งเดียวแล้วครับ กดมากก็เกินครับ ฝั่งเดียวฝั่งเก่านะครับกี่นี้ครับยังไม่ได้ครับ กดมากไปมันก็เกินเยอะครับ เกินเยอะก็ดัดกลับก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับพวกนี้ มันกดทีเดียวได้เลย มันไม่มีครับมีเหมือนกันครับโอ้โหแต่มัน เหมือนตีกอล์ฟโฮอินวันไงงั้นนะ มันก็มีครับแต่มันก็ยากนะครับ เดี๋ยวเรามาย้อนดัดแนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบครับ ฉากของโช้คมันใกล้เคียงแล้ว แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอนะครับ4อย่างครับ ดัดไป เล็งไปด้วยครับวัดไปด้วย แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบครับดัดพร้อมกันเลย ส่วนฉากของโช้คเมื่อกี้ดัดไปแล้วรอบ ก็เลยฉากของแผงคออีกครับ บางทีดัดมันก็คืนค่าได้ครับวันนี้ครับที่ดัด เกินไปนิดนึงก็ดีครับ ตอนดัดมันได้อยู่ เดี๋ยวพอเราหันไปดัดตรงอื่นกลับมาอีกทีมคืนค่าแล้ว ค่อยๆไล่ไปครับ เก็บรายละเอียดครับ ค่อยๆเก็บไปครับค่อยๆไล่ไป ตอนนี้ คือทุกอย่างอ่ะมันก็ใกล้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 เข้ามาแล้ว จากเบี้ยว5มิล6มิลเหลือมิลนึงเหลือครึ่งมิลครับตอนนี้ต้องค่อยๆไล่เก็บครับ แนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบ แนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอครับค่อยๆไล่เก็บครับ ฉากของโช้คอีกหน่อยนึงครับ ที่ดัดเกินไปนิดนึงครับ ฉากของโช้ค แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้ค อีกนิดนึงครับ สำหรับระนาบ บางทีมันค่อนข้างจะ หลายรอบนะครับ งานนี้เดียวนะที่เอาขึ้นเอาลง 3-4 รอบ 4-5 รอบมันนิดเดียวจริงอ่ะ ดัดแรงก็กลัวเกิน ดัดน้อยก็ไม่ถึงอีก ที่สำคัญบางทีก็ดัดผิดฝั่ง ดัดไม่ได้สักที อ้าวทำไมมานี่ดัดยิ่งไปไกลดัดผิดฝั่ง อันนี้หน้างานจริงๆไม่ได้ตัดไม่ได้ต่อนะปล่อยยาวเลย เนี่ยหน้างานจริงๆหลายรอบขนาดนี้ครับเนี่ย ไม่ใช่ว่าดัดทีสองทีผ่านไม่ใช่นะครับ แต่ว่าผมกอวีโอเร็วหน่อย แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้ค ผ่านไปแล้วครับ จบหมดแล้วครับเหลือฉากของแผงคอแล้ว เอาแท่นดัดฉากของแผงคอขึ้นมาครับ ไม่มีแท่นก็ดัดได้นะครับแต่มันเสียเวลา มีแท่นมันก็เร็วหน่อย ทำให้เราทำงานได้สะดวก เนี่ย แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คผ่านไปแล้วอันนี้ฉากของแผงคอครับ ถ้าได้ฉากของแผงคอแล้ว เดี๋ยวเราไปย้อน recheck ครับ recheck ทั้งหมดเลยที่ทำมาแล้วอีกหนึ่งรอบนะครับ เผื่ออะไรมันผิดพลาดตรงไหนมันคืนค่ามันไงจะได้ แก้ไขได้ทันครับเนี่ยครับ recheck ทั้งหมดเลย ระนาบเบอร์เนียฉากอะไรเช็คให้หมดเลยครับอีกหนึ่งรอบครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ